สวัสดีครับอยู่กับสจรีวิวนะครับ ตอนนี้อยู่กับ Guncon สอง Guncon สองนะครับ ตัวนี้เป็นงานญี่ปุ่น นะ ซื้อมาในราคา สองพันเก้าร้อยแปดสิบ เยน ราคาเท่าไหร่ก็ไปแปลไทยดูนะครับ บวกลบกับเจ้าจังหวะนั้นเนาะ เขาก็บอกต่างๆนานาอะไรไม่รู้อ่านไม่ออกนะ ญี่ปุ่นในแท้ นะครับ โดยหลักๆก็มีปุ่ม บนล่างซ้ายขวา แล้วก็ ปุ่มต่างๆก็ reload เขาอะไรเขานะ แปลดูอ่ะเดี๋ยวให้ดูรอบกล่องหน้ากล่องก็เป็นรูปปืน รูปปืนใน Guncon นะครับ สวยเลย นะ ตัวเนี้ย มาผลิต ของบริษัท Namco นะครับ Namco ตัว ปี สองพันน่ะ โอ้โห ตัวนี้ สองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด ปีนะ ปืนตัวนี้อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี นะครับ ทำผลิตที่ญี่ปุ่นนะครับ ผลิตที่ญี่ปุ่นเนาะ Namco ใครเล่นเกมก็น่าจะรู้จักขวามือ ก็ไม่มีอะไร ซ้ายมือก็ไม่มีอะไรเหมือนกันทั้งคู่นะครับ ด้านบนไม่มีอะไรเหมือนกันทั้งคู่ ด้านล่างไม่มีอะไรเหมือนกันทั้งบนนะ ด้านหลังก็ที่เห็นไปรอบหน้าก่อนหน้าแล้ว แต่ญี่ปุ่นจ๋าเลยนะแกะกล่องออกมาดูกันดีกว่า เขาก็มีคู่มือ มั้ง ใบอะไรเนี่ย โปสการ์ด ใบอะไรก็ไม่รู้ อ่านไม่ออก PlayStation ทู อะไรก็ไม่รู้ ของตรงก็อ่านไม่ออก นะครับ มีคู่มือ แล้วมันมีซีรีส์ของเครื่องติดมาด้วยวะเนี่ย โอเค นี่ก็ขั้นตอนการต่อ เข้าทีวี ทีวีจอนูนหลอดแก้วทั่วไปเนาะ ใช้จอ แอล ซี ดี ไม่ได้ ใช้จอ แอล อี ดี ไม่ได้นะครับ ใช้จอแก้วเท่านั้นนะ แล้วก็มีการต่อกับเครื่องเพทูเข้าจอยปืนอีกสายนึงก็เข้าทีวีไปนะครับ ไม่มีอะไรมากมายอ่านไม่ออก นวดแล้ว ไม่มีตัวปืนสภาพสวยเลย เนี่ย สำหรับผู้ที่ชื่นชอบ เกมตู้แบบผม ควรจะมีติดบ้านไว้สักกระบอกนะครับ กระบอก กระบอกไม่แพงนะ สภาพจิบๆเลย ยิงมันอ่ะ ฟังเสียง นะ นี่เป็น select อ๋อ เป็นปุ่ม select กับ start นะครับ แล้วก็ A ฝั่งนี้ A ฝั่งนี้ B แล้วก็ลูกศรล่าง ซ้ายขวาบน ปุ่มยังแน่นอยู่เลยอะ ผมว่าน่าจะของใหม่ ได้ของใหม่มานะ เป็นงานตู้อะ ผมไม่รู้ว่ายังไง แต่เรารู้แล้วแหละว่าของใหม่ ไม่มีรอยเลย กิ๊บกิ๊บอะ โห คุ้มราคาอยู่ อืม อีกฝั่งหนึ่งก็เป็น ยู เอส บี นะครับ แล้วก็ตัว สาย เอ วี สีเหลืองที่เป็นทรงภาพออกนั่นเอง ประมาณนี้กล่องหนึ่งก็มีประมาณนี้นะครับ กับตัว Guncon สอง ข้างใน ฝากไว้เพียงเท่านี้ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ